สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวรถนะครับของเต็นท์รถประเสริฐผลยูสคาร์สาขาวังสามหมอนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเซลล์ทอกนะครับ และรถที่จะมารีวิววันนี้นะครับเป็นรถอีโคคาร์ยอดนิยมนะครับเจ้า NISSAN ALMERA นะครับ หนึ่งจุดสอง E SPORTECH นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับก่อนอื่นก็ขอเชิญชมรอบตัวรถกันก่อนนะครับ ครับมาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟนะครับเป็นไฟ multi-reflector นะครับโครมดำนะครับแล้วก็มีในส่วนของไฟ daytime light นะครับ แล้วก็ กระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมมานะครับตัวนี้ มาที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง เริ่มต้นที่ล้อนะครับล้อเป็นล้อแม็กอลลอยขอบสิบห้านะครับของ NISSAN ALMERA โดยตรงนะครับ ยางนะครับเป็นยางของดันล็อปนะครับขนาดหน้ายางนะครับ หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นปรับไฟฟ้าแต่ไม่มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับไฟเลี้ยวรถจะอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของมือจับประตูนะครับตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับ กระจกนะครับติดฟิล์มมาให้รอบคันนะครับแล้วก็มีในส่วนของกันสาดนะครับคิ้วกันสาดนะครับ ติดมาเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังนะครับ NISSAN ALMERA นะครับจะติดสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับการระยะถอยนะครับสามจุดนะครับ ต่อมาก็เชิญชมในตัวรถกันต่อครับ ครับมาดูในห้องโดยสารกันนะครับ ห้องโดยสารนะครับเริ่มต้นที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับแล้วก็ต่อมาก็ชุดเครื่องเสียง ชุดเครื่องเสียงตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับสามารถเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะครับตัวนี้ยังเป็นระบบของ manual นะครับหมุนมืออยู่นะครับ เกียร์นะครับ ในส่วนของเกียร์นั้นเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็คอนโซลกลางนะครับตรงนี้นะครับจะมีที่วางแก้วให้เรียบร้อยนะครับ ในตัวรถนะครับในส่วนของเบาะนะครับเบาะยังจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่อยู่นะครับตัวนี้ ข้างในใหม่สวยนะครับ โอเคครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะครับ ครับมาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของ NISSAN ALMERA คันนี้นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับกำลังแรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะครับ แรงบิดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นิวตันเมตรนะครับ ใหม่ๆนะครับ สวยๆนะครับ NISSAN ALMERA ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ หากใครที่สนใจนะครับ ราคานะครับอยู่ที่นะครับ สามแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ หรือว่าผ่อนอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทคูณแปดสิบสี่งวดนะครับ หากใครสนใจนะครับติดต่อผมได้นะครับเซลล์ทอกนะครับที่เบอร์ครับ ศูนย์หกห้า สามเจ็ดสอง หกเก้าเจ็ดสาม นะครับย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์หกห้า สามเจ็ดสอง หกเก้าเจ็ดสาม ครับ เบอร์โทรนี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ก็ขอฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจ Facebook และ YouTube นะครับ ของช่องประเสริฐผลยูสคาร์นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับครั้งหน้ากับการรีวิวรถรุ่นหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมเซลล์ทอกนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ